สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยครับ ต้นนั่งนับเวลาอยู่หรือเปล่า
โอ้โห เออทุกอย่างจำได้ที่อาจารย์พูดอยู่เสมอนะว่าถ้าเวลาเรารู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วแสดงว่าเรามีความสุขใช่ไหม
ใช่เรามีความสุขเรามีอะไรทำ
อืม
เราไม่เหงา
อือหือ
เราไม่เบื่อ
แสดงว่าคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วคุณกำลังมีความสุข
ใช่
อืม
แล้วคุณก็กำลังมีอะไรทำที่มีคุณค่าด้วย
แต่ถ้าเกิด
เมื่อไหร่ที่เราไม่มีอะไรจะทำที่มีคุณค่าเราจะเบื่อ นะครับหรือถ้าเราต้องรอคอยอะไรสักอย่างด้วยความกระวนกระวาย
อืม ครับ
เราจะรู้สึกว่าเวลานั้นผ่านไปช้าเหลือเกินื
อ ม
เช่นคนออกกำลังกายแล้วเบื่อการออกกำลังกาย
อ่าฮะ 5 นาทีแรกนี่
แล้วก็นั่งดูไอ้ตัวดิจิทัลที่มันขึ้นนะ
อ่า
อะไรอ่ะเหนื่อยแล้วนะยังเพิ่ง5 นาทีเองเหรออะไรอย่างเงี้ย
มีวิธีแก้ไหมอาจารย์
พี่
ทำยังไงครับ
ดูวิดีโอ พี่ฉายวิดีโอดูไปแล้วก็พี่ก็เล่นไปแล้วพี่ก็ไม่ดูตรงนี้
เออ อ๋อ
แล้วก็พอเปลี่ยนฉากทีหนึ่งนะคะถือว่ากำลังคุยกันในท้องพระโรง
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆพอเขาออกนอกท้องพระโรงพี่ยังมองไปทีหนึ่ง
อืม
ได้ไปแล้ว6 นาที
อ๋อ
เขาไปเดินกันอยู่ที่หาดทรายเขาลบกันชงชังชงชังชงชังขณะที่ยังลบอยู่พี่ก็ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันก็หยุดลบกันดูได้ไปแล้ว12
อืม
นาที
คืออย่าไปดูอะไรที่มันเป็นเครื่องบ่งบอกเวลา
ถ้าเรานั่งดูเวลามันไม่ไปสักทีหนึ่งนะฮะแต่พอพี่ดูวิดีโอแบบนี้ดูทีละฉาก2ฉากเนี่ยนะคะ2ฉากบางทีก็ได้ไปละ10
มันจะช้า ครับ
นาที15 นาที
อืมอืม
3ฉาก4ฉากชั่วโมงหนึ่งนะบางทีนะพี่ดูประมาณ6ฉากฮะ7ฉากอะไปละ
แป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียวเลย
การออกกำลังกายก็เพลินไปด้วยหรือจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามมันก็เพลินไปด้วย
ฮะ ก็เพราะอะไรเพราะพี่กำลังเพลินกับหนัง
อ่าเปลี่ยนความสนใจไปอีกอย่างหนึ่ง
ถูกไหม แต่ถ้าเกิดพี่ไม่ได้เพลินกับหนังพี่มานั่งจ้องเวลา
ครับ อืม
นะคะ5 6 5 7 5 8 5 9 1 101 102 103มันจะเบื่อมาก
จดจ่ออยู่กับมัน <laughs> มันจะทำให้รู้สึกนาน อืมนะ
แต่ใครที่ออกกำลังกายพี่ขอแนะจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ
ครับ
ยอมที่จะ อดทนว่าช่วงแรกเราอาจจะได้ 5-6 นาทีแล้วเบื่อ
อ่าอ่า
ขึ้นใหม่
อ่าฮะ
ตั้งเป้าเอาไว้
อืม
เมื่อวานได้7วันนี้อย่างต่ำๆต้องได้ 8เมื่อวันได้8วันนี้ต่ำๆต้องได้9
อืม อ๋อเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
นะคะแล้วเริ่มต้นด้วยเครื่องออกกำลังกายราคาถูกกัน
ๆครับ
นะคะ
ยังไม่ต้องลงทุนมาก
ไม่ต้องลงทุนมากมีเยอะแยะมากมาย
อ่า อ่า
จนกระทั่งเมื่อเราออกได้ตามเมื่อเราตั้งเป้าไปที่ครึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็ค่อยซื้อที่มันดีขึ้น
อืม
นะคะ อย่างพี่เนี่ยตอนแรกพี่ก็ซื้อที่เขาขายในโทรทัศน์
อ่า
นะคะ ราคาไม่กี่ตังค์
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วพอพี่ทำได้1 ชั่วโมง
เริ่มทำได้แล้ว
พี่ไปซื้อระดับ professional ที่เขาเอาไว้กันใน fitness center เลยนะจะบอกให้รู้ด้วย
เออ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  เออ เริ่มลงทุน
เพราะว่าเราทำได้แล้วไง
ครับ
นะฮะมันเป็นนิสัยละ
อืม
แล้วก็ปรากฏว่า พอมันเป็นนิสัยเนี่ยมันเริ่มเกิดการเสพติดนะ
ครับ
วันไหนไม่ได้ออกกำลังกายหงุดหงิด
เออ
หงุดหงิด
ใช่ใช่
กลายเป็นว่าต้องออกทุกวันไม่มากก็น้อย
เออ
เอาเป็นว่าต่ำๆของพี่เนี่ยนะ
ครับ
ต้องได้40นาที
อื
ต่ำๆนะ
มอืมอืมอืม
แล้วปกติคือ1ชั่วโมง
อ๋อฮะ
แต่ถ้าวันไหนเป็นวันหยุด
โอ้โห
แล้วไม่ต้องไปไหน
เต็มเหนียว
นะคะชั่วโมงครึ่ง
ไอ้จ้า
ต้องทำให้ได้เลย
สุดยอดเลยนะฮะเนี่ยเออ
เพราะสมัยก่อนที่ไม่ฝึกตนเองอย่างนี้นะคะเคยซื้อนะคะ
ครับ อืม
สุดท้ายมันเป็นที่แขวนผ้าขนหนูค่ะ
<laughs> โดยที่ไม่รู้สึกเสียดายด้วยเพราะว่าไม่เอาอ่ะ
เพราะเราสร้างนิสัยไม่ได้
เออ
การออกกำลังกายต้องค่อยๆสร้างนิสัยด้วยความอดทน
ครับ
วันแรกได้เท่าไหร่ก็ยอมมันเท่านั้น
อืม อืม
แต่ตั้งเป้าวันถัดไปต้องมากกว่าที่เราได้ในวันแรก
คือมันเป็นวินัยและความอดทนเลยนะ
เพราะฉะนั้น7มันก็ขึ้นมาเป็น9 9ขึ้นมาเป็น13 13ขึ้นมาเป็น18
ครับ
18ขึ้นมาเป็น21 21ขึ้นมาเป็น 25สุดท้ายมันถึงชั่วโมงจนได้นะตอน
อืมอืม อ่า คือมนุษย์เราสามารถทำอะไรที่เราตั้งใจที่จะทำอะได้
คือให้มันมากกว่าเดิมอย่างน้อย1นาที
ครับอืม
ได้ 7อย่างน้อยให้ได้8
คือถ้าเรื่องนี้ได้นะเรื่องอื่นสบาย
แล้วเสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยพี่ก็ขึ้นถึงชั่วโมงครึ่งได้อย่างสบายๆแล้วก็ดูรายการให้มันเพลินๆไปเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยนะคะถ้าเราทำสิ่งที่ดีมีค่าเราจะรู้สึกเวลาหมดไปอย่างรวดเร็วและเรามีความสุขกับมันแต่ถ้าเกิดว่าเรานั้นไม่ได้ทำสิ่งใดที่มีค่าไม่ได้ทำสิ่งใดที่เราชอบเวลาจะไปช้ามากแล้วเราจะเบื่อหน่ายมากแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างเต็มไปด้วยการรอคอย
เออนี่แหละครับ อืม อืม เหมือนกับที่คุณผู้ชมได้ติดตามรายการของเราจะรู้สึกว่ามันผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน
แน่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 